สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครัวเที่ยวตามใจกำลังจะทำหมูทอดน้ำปลานะฮะวิธีทำไม่ยากเลยนะครับ สูตรนี้เราหั่นหมูเป็นชิ้นๆเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำปลาดีนะฮะมานะครับ ผสมลงไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะแล้วก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปแล้วมาชมอีกทีเดี๋ยวข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ ครับหลังจากหมูเรา คลุกเคล้ากับน้ำปลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะฮะให้น้ำปลาซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ สูตรนี้ทำง่ายนะฮะ แต่รับรองอร่อยแน่นอนนะครับ ครับหลังจากเราแช่หมูได้ครึ่งชั่วโมงนะฮะเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบเข้าไปนะครับ ใส่แป้งทอดกรอบนะฮะ แล้วเดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับอีกหน่อยนึงอีกหน่อยน้อยไป ตอนคลุกเคล้าข้ามขั้นตอนไปแล้วกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นหมูที่ เราใส่แป้งทอดกรอบเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปทอดกันเลยนะฮะ ใส่น้ำมันลงไปนะฮะ ต้องรอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ หลังจากน้ำมันเราร้อนเราก็ ใส่หมูลงไปทอดเลยนะฮะ พยายามใส่แบๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกัน โอเค เดี๋ยว ใกล้จะเสร็จแล้วมาชมอีกทีนะฮะ ครับ เราก็ทอดโดยใช้ไฟ แรงออกไปค่อนข้างกลางนะฮะ อ่อนไปก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็รอให้ฝั่งนู้นสุกแล้วค่อยกลับด้านนะฮะ หอมฉุยเลยนะครับ ครับตอนนี้หมูทอดน้ำปลาของเราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วมาชมกันในจานอีกทีนะครับ ครับนี่ก็เป็นหมูทอดน้ำปลานะครับ สูตรแบบง่ายๆนะฮะเหมาะสำหรับคุณหนูๆเวลาชั่วโมงเร่งด่วนไปโรงเรียนนะฮะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าทานกับข้าวสวยก็อร่อยนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะฮะเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ